ว่าสวัสดีค่ะคุณสุธาพรนรินทร์รัตน์นะคะ คุณสามานี่ก็อยู่โคราช ก็ขอให้ คุณธัญญาก็ผ่านแล้วใช่ไหมคะ นะคะก็ศรีบุญชัยนะคะแวะมาทักทายสวัสดีจ้านะคะสวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะแวะมาทักทายนะคะ ขอบคุณสี่ดวงตานะคะขอบคุณมากๆค่ะนะคะขอบ เป็นแมวชอบทำลายจังจริงๆน้องแมวนี่เป็นแมวที่ชอบทำลายของคุณ พรยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะคะก็ไม่เห็น เห็นแต่ดวงตาสามดวงตาที่อยู่ตรงนี้นะคะ ของ การไลฟ์สดนะคะเขาบอกว่าให้ คอมเมนต์อยู่ใต้คางเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาต้องการที่เรียกเป็นกลอนนะคะเนี่ย เดี๋ยวต้องหัดร้องเพลงค่ะต้องหัดร้องเพลงพี่นาลีเก่งนะไอพี่ ขอบคุณทั้ง5ดวงตานะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจวันนี้นะคะ ให้กำลังใจวันนี้นะคะ วันไม่แน่ใจว่าเคยเข้าบ้านคุณธัญญาหรือยังนะคะเพราะว่าถ้าวันส่วนมากวันจะเห็นทางสตอรี่ที่ยังนั่งคุยเป็นเพื่อนวันนะคะขอบคุณมากๆนะคะคุณสุธาพรก็เปิดดวงตาให้นะน่าจะ คุณทองพูน การนะคะ ไม่ใช่สิหันคา หอหีบ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบผ่านกันนะคะ <laughs> เนาะช่วงนี้คะแนนน้อง รู้สึกไม่ได้เข้าบ้านคุณทองพูนนะคะ คุณทองพูนบอกว่าสวัสดีนะคะคุณพิมพ์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้ความเอ็นดูน้องนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะนะคะก็พี่ต้อยก็อยู่ อารันประเทศนะคะพี่น้ำใจก็อยู่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณ5ดวงตาค่ะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่เอื้อยนะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทักทายได้นะคะพี่เอื้อยนะคะ ขอบคุณทั้ง5ดวงนอนดึกช่วงนี้ นะคะคุณสงกรานต์อินเพงบอกว่ายังตรวจสอบอยู่อ๋อตรวจสอบนานเหมือนกันนะ โบเรียกอะไรหล่อหลอมจิตใจให้มันแบบว่าสดใส อะไรเงี้ย มีพลังใจขึ้นอะไรเงี้ย คุณบุญมีก็บอกว่าสวัสดีนะคะคุณน้ำฝนนะคะสวัสดีจ้านะคะคุณน้องน้ำฝนก็อยู่สุโขทัยนะคะก็ยัง พี่สุธาพรนะคะเขาไปอาบน้ำนะคะแล้วก็ ที่มีอยู่ตอนนี้ก็ย่าในอาจารย์นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับอาจารย์ก็บอกว่าสวัสดีครับมาถึงให้กำลังใจครับขอบคุณนะคะกำลังเมื่อมองไม่ออกนะคุณพิมพ์ตอนแรกนะ แต่ก็เห็นอยู่3ดวงตาตอนนี้ก็คือมีคุณสงกรานต์นะคะมีคุณสายันแล้วก็มี นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ ชมวันนะคะขอบคุณมากๆเลย <laughs> รู้สึกว่าอิ่มข้าวเมื่อวานไม่ได้ มีโครงการอยู่แล้วล่ะค่ะนะคะมีโครงการ ก็เป็นทุกอย่างเลย ก็ตอนนี้ก็เปิดบ้านอยู่ที่ นะคะทุกคนก็ทราบอยู่นะคะเพราะว่าเป็นเพื่อนๆกันในบ้านนะ อ๋อพี่สายันพี่สายันพี่สายันบัดนี้ วันว่า เส้นที่ไม่มองเห็นน่าจะแบบเป็นเพราะว่าข้างหลังต้องหาอะไรมาปิดมันก็จะไม่มองไม่แบบ ไม่ออนะคะน่าจะเป็นอยู่แพร่นะคะอยู่แพร่นะ ก็ ผ่านไปแล้วนะก็ เป็นอะไรเขาก็ คือ เป็นเหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะเหมือนไปเจอเลยนะคะ <laughs> นะคะเป็นกำลังใจให้กันได้ขอบคุณนะคะคุณแม่นกนะคะก็ สู้ไปด้วยกันพิมพ์ก็บอกว่าสวัสดีค่ะคุณสามาจันธรรมนะคะ ด้วย ไม่เป็นนะสิแอปนะ เดี๋ยวลองอยู่ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วนะคะก็ นะคะก็ เหมือนเพิ่มพลังบวกให้นะแต่ว่าหมายถึง ถ้าเลี้ยงต้อง มีเวลาให้เขาอะ เห็นเท่าไหร่ นามสกุลขอโทษขอโทษ ขอบคุณมากๆนะคะ5ดวงตาเลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะเด้อ4วันนี้ได้ชั่วโมงเดียวเหรอคะพี่สมคิด ตอน5 โมงเย็นใช่ไหมธรรมชาตินะคะคุณรุ่งนภาสวัสดีค่ะคุณรุ่งนภามาแล้วมาแล้วนะคะคุณรุ่งนภาคนสวยนะคะ คุณรุ่งนภาเขาพอดีเอาน้องแมวมาอยู่ในบ้านด้วยอะ น้องแมวก็ค่อนข้างจะเกเรสักน้อยนะคะน้องเมย์น้องก็ถ่ายภาพจะสวยมาก ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะวันต่อไปมันก็จะทำแต่บางมองออกอยู่แต่ว่า ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ นึกว่าตัวเองพิมพ์ไม่ถูกอ๋อพิมพ์คนพิมพ์นั้นถูกค่ะแต่ว่าวันอ่ะใส่แว่น ขอบคุณ7ดวงตาสวยๆนะคะวันนี้เลยนะคะ6 โมงเย็นวันนี้เกิดน่าจะ6เชิญท่านผู้ชมมาคุยด้วยนะคะเชิญท่านผู้ชมที่นั่งมาคุยด้วยนะคะ <laughs> คุณบุญมีก็บอกว่าสวัสดีนะคะคุณน้ำฝนนะคะสวัสดีจ้านะคะคุณน้องน้ำฝนก็อยู่สุโขทัยนะคะยังแต่วันนี้คุณครูอยู่นะคุณครูอยู่ต้องภาษาไทย น้องฝนบอกว่าก็ยัง คุยมาเพื่อพี่ฟังอยู่ค่ะก็ คุณย่านไม้บอกว่าสวัสดีครับคุณอภิญญานะคะแล้วนะคะ คุณอภิญญาบอกว่าสวัสดีนะคะคุณพรพาเพลินนะคะคุณนันทวันก็บอกว่าสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะคุณนันทวันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่นิดบอกว่าสวัสดีรอบห้องจ้านะคะคุณครับมีแมว9 ตัว ตอนนี้ เมื่อก่อนมีเยอะกว่านี้ อยู่หรือเปล่านะคะอาจารย์ย่าอาจารย์สุนทรอยู่หรือเปล่านะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ5ดวงตานะคะ อาจารย์บอกว่าสวัสดีครับคุณเรืองนะคะสวัสดีนะคะ คุณเรืองทานข้าวหรือยังคะนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะไม่เหมือนของคนอื่นเขาอะไรเงี้ยนะแต่ว่ามาพอมาเป็นแล้วก็สบายใจขึ้น คุณสงกรานต์บอกว่าสวัสดีนะคะตอบกับคุณพี่น้านะคะ คุณสงกรานต์ก็บอกว่าสวัสดี ร้อยสักพักหนึ่ง ค่อยเข้าไปดู ขอบคุณทั้ง7ดวงตานะคะ ไปตามบอกเขาเรียกอะไปตามเกมดีกว่าไม่ต้องไป เปิดค่าการมองเห็นในวันเลยนะคะวันนี้นะคะวันก็น่าจะมาคนแรกนะคะคุณนายมาคนแรกคนที่สองตาม ไปที่ร้าน ส่งกำลังใจนะคะจะรอชมความสวย <laughs> ทาพรนารินรัตน์บอกว่าให้กำลังใจค่ะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะพี่สุธาพรนะคุณพร ขนได้เยอะนะคะเอารถไปเนี่ยถ้ามารถทัวร์ก็ไม่ได้เยอะ ครับนะคะคุณสงกรานต์อินเพงบอกว่ายัง ตรวจสอบอยู่อ๋อตรวจสอบนานเหมือนกันนะ บนนั่งตรงแน่เลยนะคะนั่งตรงแล้วก็คอมเมนต์ก็จะอยู่ใต้คางเราเนี่ยนะคะเขาบอกว่างั้นสำรวยครับนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะคุณพุทธก็เจอตั้งนานนะคะตั้งแต่เคยร้องอยู่